สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ ติดตามชมรายการนี้เป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สองทุ่มสิบห้า เป็นต้นไป รวมถึงวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ พบกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ เรากลับมาเพื่อที่จะร่วมพูดคุยกันถึงประเด็นของการดูแลสุขภาพแต่ว่าก่อนหน้าที่จะให้อาจารย์ได้คุยถึงเรื่องราวต่างๆ
ครับ
ที่อาจารย์ได้ค้นคว้าหาข้อมูลมาฝากกัน มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ อยากจะแจ้งให้กับทุกท่าน เนื่องจากว่านี่เดือนกรกฎาคมอีกไม่กี่วันจะถึงวันแม่แห่งชาติแล้วนะคะ ทางมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะคะ ได้จัดทำเสื้อโปโลสีฟ้าทรงพระเจริญ แล้วก็ปักสวยงามค่ะสำหรับผู้ที่บริจาคเงินสนับสนุนมูลนิธินะคะ นี่แหละค่ะอย่างที่เห็นในหน้าจอนี้นะคะ มีเสื้อทั้งหมดตั้งแต่ไซส์ S นะคะ มาจนไซส์ M L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ และเรียงตามลำดับนะคะว่ารอบตัวขนาดเท่าไหร่ก็สามารถที่จะมาร่วมกันสนับสนุนโดยการบริจาคเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท หากว่าท่านใดที่เดินทางมาที่ เอ เอส ที วี บ้านเจ้าพระยานะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับท่านที่มารับเสื้อเองค่ะแล้วก็หากว่าท่านใดที่ต้องการจะให้มีการจัดส่งทางไปรษณีย์นะคะ ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก และ ศูนย์ แปด สาม เก้า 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 สี่ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม เก้า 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 สี่ แปด แปด หนึ่ง ค่ะ ท่านใดที่จะมาที่ตึก เอ เอส ที วี บ้านเจ้าพระยาวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ในช่วงของการที่จะมีวันหยุดยาวช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ช่วงเข้าพรรษาวันจันทร์วันอังคารวันพุธ ช่วงเวลานั้นก็หยุดเหมือนกันค่ะ มาอีกทีก็วันพฤหัสนะคะที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ถ้าหากว่าท่านใดจะมาร่วมสนับสนุนก็มากันได้หรือให้จะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะการรับชมช่อง News วันของเราขอแจ้งประชาสัมพันธ์เนื่องจากว่าทาง ไอ พี เอ็ม มีการเปลี่ยนแปลงการออกอากาศจากดาวเทียม เอ็น เอส เอส ซิกซ์ นะคะเป็นดาวเทียมไทยคม หากว่าผู้ชมจำเป็นต้องปรับหน้าจานดาวเทียมก็เพื่อที่จะรับชม News วันได้อย่างชัดเจน ก็เปลี่ยนหมายเลขช่องเป็นช่อง หกสิบสาม นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่จะสอบถามรายละเอียดติดต่อได้ที่ศูนย์บริการของ ไอ พี เอ็ม หรือว่าร้านจานดาวเทียมใกล้บ้านท่าน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ แปด และ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สอง เก้า สี่ แปด ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สอง เก้า สี่ แปด ค่ะ ต่อกันด้วย การที่จะ หาของขวัญที่จะเป็นของขวัญวันแม่ก็น่าจะเป็นโอกาสดีในการที่จะให้ช่วยช่วยให้ท่านได้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะในภาวะที่ รอบๆตัวเรามีแต่มลภาวะเต็มไปหมดเลยดิฉันกำลังพูดถึงเครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์สีทองที่มีโปรโมชั่นพิเศษราคา สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังจะได้รับของแถมเป็นเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์สีขาวมูลค่าถึง สามพันห้าร้อย บาทนะคะสั่งซื้อในช่วงเวลานี้คุ้มที่สุดเลยค่ะ ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ศูนย์ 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 สอง หก สาม สาม ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ของ call center หรือจะมาซื้อที่ เอ เอส ที วี Shop บ้านเจ้าพระยาก็ได้ค่ะ
โปรโมชั่นนี้คุ้มมากนะครับและผมก็ย้ำว่า
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นนี้จะอยู่เฉพาะวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด
ค่ะ
กรกฎาคมนี้เท่านั้นคือสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ได้หลายอย่างมาก ราคาที่เหมาะสมได้กรองเครื่อง
ค่ะ
ได้มีเครื่องฟอกอากาศที่สามารถกรองฝุ่นเล็กๆที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ
ค่ะ
เล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนลงไปอีก สิบ เท่า เล็กนิดเดียว ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองตลอดชีวิตเพียงแค่ถอดออกมาล้างเท่านั้นซื้อครั้งเดียวแล้วอยู่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังแถมด้วย เครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ แล้วก็มีเสื้อด้วยใช่ไหมครับ
อืม
อืมมีแถมเสื้อด้วย
ลืมไปค่ะมีเสื้อด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
ถึงบอกว่าคุ้มจริงๆ
คุ้มจริงๆไม่มีอะไรคุ้มเท่านี้ในช่วงเวลานี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมที่
ค่ะ ทั้งลดทั้งแถม
อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะครับด้วยการลดมลพิษอากาศในบ้าน
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราอยู่ในภาวะที่มีฝุ่นละอองในเมืองนะครับในเหมืองหรือใกล้โรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมากเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อเครื่องฟอกอากาศนี้ได้ซึ่งยืนยันว่า
อืม ค่ะ
คุ้มมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเครื่องทำน้ำด่างย้ำอีกทีหลายคนลืมไปแล้วว่าประโยชน์สูงจริงๆไม่ว่าจะเป็นล้างผัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล้างสารพิษล้างยาฆ่าแมลงออกจากพืช
ส่วนล้างลำไส้ได้
อันนี้แล้วก็ส่วนล้างลำไส้ในการใช้เบอร์สาม
ค่ะ ค่ะ
เบอร์สองดื่มได้ส่วนที่เป็นกรดก็เอาไว้ล้าง
ค่ะ
ภาชนะฆ่าเชื้อ
แกล้งหน้าแกล้งผิวของเรา <laughs> ค่ะ
แกล้งหน้าแกล้งผิวของเราได้ด้วย คุ้มมากนะครับเครื่องเดียวคุ้มจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องทำน้ำด่างที่ท่านผู้ชมมีอยู่ประจำบ้านแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนยืนยันว่าใช้มันจนคุ้มแล้วก็อย่าลืมว่าเปลี่ยนไส้กรองได้แล้วสำหรับเครื่องที่ท่านรุ่นแรกที่เริ่มซื้อมาต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า มันใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังถือว่าดีที่สุดในตลาดอยู่
ค่ะ
ในราคาเท่าเทียมกันนี่แหละครับเพราะหนึ่งเพลทเนี่ยแปดเพลท
ใช่ค่ะ ค่ะ
สองมีขนาดเพลทใหญ่ที่สุดด้วยในวงการนะครับถึงหน้าตาจะไม่ได้ทันสมัยเหมือนเท่าคนอื่นแต่คุณภาพไม่แพ้ใคร
ค่ะ เราเน้นที่คุณภาพไม่ต้องสวยงามมากบางทีสวยงามมากแต่คุณภาพไม่สามารถจะเทียบเท่าของ
ครับ ครับ
Manager ได้
แต่ถ้าท่านผู้ชมมีเครื่องทำน้ำด่างในบ้านแล้วรู้สึกไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าเดินทางในนอกบ้านนี่นะครับไม่มีโอกาสจะพกกระติกน้ำหรืออะไรนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนี่ครับเครื่องอ่ะไม่ใช่เครื่องแล้ว เป็นน้ำ alkaline water นะครับ
ค่ะ
พี เอช แปดจุดห้า นะครับซึ่งก็เป็นน้ำที่เราภาคภูมิใจนะครับที่มีการ รักษาเสถียรภาพของค่าต้านอนุมูลอิสระค่า โอ อาร์ พี นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังฮิตมากในวงการฟิตเนส
ใช่ค่ะ พกง่าย
คือในวงการฟิตเนสตอนนี้เขาบอกว่าดื่มน้ำนี่มันรู้สึกดีมากหลังจากที่เกิดภาวะ stress
ค่ะ
คือความเครียดจากการออกกำลังกายในการใช้กล้ามเนื้อมากๆนี่นะครับ อันนี้จะลดความรู้สึกเบาลงจากธาตุหยางธาตุไฟเนี่ยได้ธาตุเย็นลงนะครับ น้ำดื่ม Alkaline Water ของ Manager ให้ความสดชื่นคืนความสมดุล pH แปดจุดห้า นะครับ เฉพาะ pH แปดจุดห้า อย่างเดียวเนี่ยจากงานวิจัยก็สามารถมีงานวิจัยรองรับในการทดลองว่าทดแทนยาลดกรดในกระเพาะได้ด้วย โดยเฉพาะคนที่มีภาวะกรดไหลย้อน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ก็สามารถใช้เครื่องดื่มขนาด pH แปดจุดห้า นั้นกำลังพอดีนะครับ
อา
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ด้วยคุณภาพของน้ำดื่ม Alkaline แล้วก็รวมถึงราคา เมื่อถ้าไปเทียบกับ เอ่อ เครื่องดื่มอื่น ๆ ที่มีรสหวานด้วย
ครับ
แล้วก็ทำลายสุขภาพนี่เทียบกันไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเลือกซื้อเนี่ยแหละค่ะในการดูแลสุขภาพของเราได้ นอกจากนี้การดูแลสุขภาพทั้งป้องกัน แล้วก็รวมถึงว่ามีตัวมาช่วยอีกด้วย
ครับ
Manager Lab Center ค่ะอาจารย์
ครับ Manager Lab เดี๋ยวเราจะคุยกัน
ค่ะ
แต่ก่อนจะคุยกันขอขออนุญาตว่านาทีทองมาถึงแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ว่าค่ะ
ตกลงตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
เรามีการ
ค่ะ
บรรยายและชิมอาหาร
ค่ะ
อีกสองครั้ง จะมีอีกสองครั้ง
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมก็สามารถรีบโทรจองณตอนนี้เลย
ค่ะ ก่อนหน้านี้แจ้งคุณผู้ชมไปนะคะว่าครั้งที่ สี่ จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม
ครับ
และครั้งที่ ห้า วันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม
เต็มภายในคืนเดียว
ใช่ค่ะ ได้รับการตอบรับอย่างดีมากค่ะ
เต็มหมดเลยล้นหลามมากนะครับ
อาจารย์เลยต้องจัดต่ออีกใช่ไหม
ก็เลยจะจัดต่อครั้งที่หก
ค่ะ
และครั้งที่เจ็ด ครั้งที่หกตรงกับวันที่หกสิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
วันเสาร์ค่ะ
ก็จะเป็นวันเสาร์ วันเสาร์นั้นก็จะจัดตั้งแต่เวลาเดิมคือประมาณสัก
เก้าโมง
เก้าโมงเช้านะครับถึง สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จัดอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับวันเสาร์เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ก็ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ทั้งสองงานนั้นขอยืนยันว่ารีบจองตอนนี้เลย
ค่ะ
นะครับ ถ้าอยากได้ทั้งสองรุ่นก็รีบโทรตอนนี้นะครับ ก่อนที่บัตรจะหมดเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็สามารถโทรศัพท์ไปที่ Manager Lab
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ถึง สี่ นะครับ หรือ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หก ห้า สาม หก แปด สี่ นะครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ถึง สี่ หรือ ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม หก แปด สี่
ค่ะ
ซึ่งก็จะไปชิมอาหารสุดยอดสุขภาพระดับโลก
ค่ะ
นะครับ
ในแต่ละครั้งที่อาจารย์จัดก็จะมีเมนูที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน เปลี่ยนไปไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่ง
เหมือนมีธีมในการจัดแต่ละครั้ง
ใช่แต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เทศกาลที่อยากจะชวนท่านผู้ชมวันที่หกวันที่สิบเนี่ยบังเอิญมันเป็นเทศกาล
ค่ะ ค่ะ
วันแม่แห่งชาติ
อา ค่ะ
ดังนั้นเดือนสิงหาคมก็จะเป็นเดือนแห่งความรักระหว่างแม่กับลูก
ค่ะ
แล้วก็แม่ ที่เป็นที่เคารพของคนทุกคนในครอบครัว
ค่ะ
ดังนั้นท่านผู้ชมถ้าจะมาจองเพื่อให้แม่ตัวเองมาสองคนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีอาหารสำหรับแม่คนดีของพวกเรา
อ๋อ ค่ะ
นะครับ จะเป็นอาหารที่พิเศษไม่เหมือน สอง เดือนก่อนหน้านี้
ค่ะ
ไม่เหมือน ห้า ครั้งที่ผ่านมาหรือ หก ครั้งที่ผ่านจะถึงเร็วๆนี้นะครับ จะเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
สำหรับแม่แห่งความรัก และเราจะเห็นความรักที่อยู่ในอาหารที่เป็นสุดยอดระดับสุขภาพด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ หก สิงหาและวันที่ สิบ สิงหาสองรอบเท่านั้นเดือนสิงหาคม
<chuckles> ค่ะ พิเศษมากเลยสำหรับสอง
พิเศษจริงๆ
ครั้งนะคะ ครั้งที่ หก และครั้งที่ เจ็ดนะคะ
ซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องรีบโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ถึง สี่ แล้วก็ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หก ห้า สาม หก แปด สี่
ค่ะ
กับ ฟ็อกซ์โซ ซุปเปอร์ฟู้ด ครั้งที่
หก และเจ็ด
หก และ เจ็ด เดือนสิงหาคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมดีๆอย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
เรามีนัดหมายกันเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยพบพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในคอนเสิร์ตเสวนาอธิปไตยปิโตรเลียมไทยเพื่อปวงชนชาวไทย
ค่ะ
ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่ม
ใช่ค่ะ
ที่ลาน เอ เอส ที วี นะครับ
ค่ะ ในวันนั้นก็จะมีอาหารที่มาให้ทุกๆท่านได้รับประทานกันด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่า เอ่อ หลายๆท่านเนี่ยนะคะ ที่บอกว่าพอรู้ว่ามีงานนี้ปุ๊บเตรียมที่จะนำอาหารมา
ครับ
เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับประทาน แล้วก็ได้ทั้งสนุกสนานด้วย แล้วก็ได้ความรู้กันด้วยเป็นกำลังสำคัญในการช่วยกัน
ครับ
เพราะว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้หลายๆท่านพอแค่รู้ว่าเราจะร่วมกันเสนอกฎหมายปิโตรเลียมภาคประชาชนทุกคนต่างก็ร่วมกันส่งมานะคะ
ครับต้องขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข่าวดีเทศกาลรับเดือนแม่แห่งชาติแล้วก็วันแม่แห่งชาตินะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่เข้าร่วมฟังการบรรยายพิเศษและชิมอาหาร ฟ็อกโซ ซุปเปอร์ฟู้ด
ค่ะ
นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเข้าร่วมกิจกรรมได้ในราคาพิเศษกับ Manager Lab นะครับ
ค่ะ
โดยตรวจเลือดกับ Manager Lab ได้ส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการ สำหรับคนชิมซุป ฟ็อกโซ ซุปเปอร์ฟู้ด
ค่ะ
นะครับ และลูกค้าเก่าที่เคยตรวจกับ Manager Lab จะได้รับส่วนลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกรายการ
โอ้ งั้นควงคุณแม่มา
คงคุณแม่มานะครับ
<chuckles> ค่ะ
คงคุณแม่มาเพราะว่าตั้งแต่นะครับกิจกรรมนี้จะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเท่านั้น
อ๋อ
คือตั้งแต่วันนี้แหละ
ค่ะ
จนถึงเดือนสิงหาคม ถ้าใครเคยชิม ฟ็อกโซ ซุปเปอร์ฟู้ด
ค่ะ
มาตรวจแลบลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตรวจคุ้มมากนะครับ ภูมิแพ้อาหารแฝง
ค่ะ
ภูมิแพ้เฉียบพลัน แล้วก็ยังมีตรวจโลหะหนักในกระแสเลือด
ค่ะ
ตรวจอนุมูลอิสระและสารต้านอนุมูลอิสระคุ้มที่สุด คุ้มมากๆนะครับลดทีเดียว
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่มาชิม ฟ็อกโซ ซุปเปอร์ฟู้ด ที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็จองบัตรได้ด้วยได้เลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ช่วงเวลานี้แล้วก็ลูกค้าเก่าที่เคยตรวจกับ Manager Lab สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะบางคนเคยตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง
ค่ะ
แล้วก็นึกว่าตัวเอง ห้ามกินไปตลอดชีวิต
ค่ะ
ขอย้ำว่ารับประทานได้ วิธีการจัดการกับคนเป็นโรคภูมิแพ้นะครับภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ย หกเดือนเขาห้ามกินเราก็หยุดกินเสร็จแล้วไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเขาจะบอกว่าเริ่มกินได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเราค่อยเริ่มกินบางอย่างต้องรออีกหกเดือน
ค่ะ
ถ้าเราปรับไปไปเรื่อยๆนะครับจนคุ้นชินอาหารทีละนิดทีละนิดเนี่ยเราจะไม่แพ้อาหารนั้น
อา
อาหารที่ว่านั้นก็ทำให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรน
ค่ะ
อย่างไร้สาเหตุนะครับภูมิแพ้อาหารแฝงที่ทำให้เกิดการปวดหัวปวดท้องท้องผูกท้องอืดเวลากินอาหารหายใจไม่ค่อยออกคัดจมูกน้ำมูกไหล
ค่ะ
และก็รวมไปถึงผื่นแพ้ผื่นผิวหนังรวมไปถึงเชื้อราขึ้นตามช่องคลอดรามตามนิ้ว จนถึงภาวะเชื้อราประเภทแคนดิดาในลำไส้นะครับรวมถึงปวดเข่าปวดข้อบางทีสาเหตุเหล่านี้เกิดจากอาหารที่เราไม่ควรจะกิน
ค่ะ
ซึ่งอาหารเหล่านี้สามารถที่จะยับยั้งได้ด้วยการหยุดกินเพราะบางอย่างเกิดจากการกินมากเกินไปก็ได้
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็เลยจะขออนุญาตว่าในฐานะที่เรามีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงวันนี้ถึงเดือนสิงหาคมหลายมาตรการมากไม่ว่าเครื่องฟอกอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Manager Lab ฟ็อกซ์โซ ซุปเปอร์ฟู้ด และอื่นๆอีกมากมายในสิ่งดีๆนี่นะครับท่านผู้ชมก็ ไปดูกันนิดหนึ่งว่าตั้งแต่ Manager Lab ตรวจมานี่นะครับ
ค่ะ
เราตรวจไป ร่วมแปดร้อยกว่าคนแล้วนะครับ ตอนนี้
ค่ะ ผลเป็นยังไงบ้างอะ
เราก็อยากจะรู้ว่าคนแพ้อาหารอะไรมากสุดคนไทยที่มาตรวจกับเรา
อา ค่ะ
พอเราตรวจมามากๆเนี่ยเราก็เก็บสถิติเริ่มได้แม่นยำมากขึ้น
ค่ะ
จนเริ่มรู้ว่าคนไทยไม่ค่อยเหมาะกับอาหารอะไรบ้าง
ค่ะ
ดูแล้วจะตกใจนะครับเพราะว่าอันดับที่หนึ่งตารางเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งที่มากที่สุดนะครับตอนนี้ที่เราพบนี่นะครับคือเราตรวจว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาตรวจกับเรานั้นแพ้แป้งข้าวสาลีตั้งแต่ Manager Lab ตรวจมานี่นะครับ
ค่ะ
เราตรวจไป ร่วมแปดร้อยกว่าคนแล้วนะครับ ตอนนี้
ค่ะ ผลเป็นยังไงบ้างอะ
เราก็อยากจะรู้ว่าคนแพ้อาหารอะไรมากสุดคนไทยที่มาตรวจกับเรา
อา ค่ะ
พอเราตรวจมามากๆเนี่ยเราก็เก็บสถิติเริ่มได้แม่นยำมากขึ้น
ค่ะ
จนเริ่มรู้ว่าคนไทยไม่ค่อยเหมาะกับอาหารอะไรบ้าง
ค่ะ
ดูแล้วจะตกใจนะครับเพราะว่าอันดับที่หนึ่งตารางเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งที่มากที่สุดนะครับตอนนี้ที่เราพบนี่นะครับคือเราตรวจว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาตรวจกับเรานั้นแพ้แป้งข้าวสาลี
อ๋อ
คือร่วมทั้งหมดนี่นะครับ
ค่ะ
เราพบว่ามีจำนวนคนที่แพ้นี่คำว่าแพ้นี่หมายถึงว่า แพ้แบบเข้าเข้าขั้นสีแดงเลยห้ามกินตลอดหกเดือน
อ๋อถ้างั้น
คือรุนแรงเลยแต่ไม่รู้ตัวเลยแค่ขอให้หยุดไปก่อนเลยนี่นะครับเราพบว่ามีเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดคน
อือหยุดเลย
รวมทั้งสิ้น เก้าสิบสองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์
เดินมา สิบ คนที่แพ้เกือบหมดเลย
เก้าคนกว่าๆ
กา
เดินมาสิบคนเนี่ยแพ้มาเก้าคนกว่าๆแปลว่า
ค่ะ
เกือบทั้งหมดพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ค่อยเหมาะกับแป้งข้าวสาลี
ไม่กินขนมปังดีกว่า
หนึ่งขนมปัง
ค่ะ
เบเกอรี่ก็แป้งข้าวสาลีนะ
อา ค่ะ
แล้วก็ยังรวมไปถึงแม้กระทั่งขนมกรุบกรอบทุกชนิด
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแป้งข้าวสาลี
ค่ะ อา
ทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าบางทีเราแพ้เพราะเรากินมันมากเพราะอยู่รอบข้างเรามาก
ค่ะ ค่ะ
มากเกินไปหรือเปล่าในเวลาตอนนี้แล้วก็ทำให้คนไทยนั้นเริ่มสามารถจัดการกับสารก่อภูมิแพ้ในรูปของโปรตีนในแป้งข้าวสาลีนั้นยากขึ้นเพราะว่ามันเยอะเกินหรือเปล่าดังนั้นก็จะชวนท่านผู้ชมว่าพยายามลดแป้งข้าวสาลี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สักหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมตรวจแล้วเก้าในสิบคนแพ้แป้งข้าวสาลี
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องอ่านฉลากให้มาก แล้วก็ต้องศึกษาอาหารที่เรากินว่ามีส่วนผสมอะไร
อ่านฉลากให้มากขึ้น ถ้าเรามีอาการปวดหัว
ค่ะ
หรืออาการที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับอาการที่เราไม่พึงประสงค์และต้องไปกินยาเนี่ยลองเริ่มต้นจากการหยุดแป้งข้าวสาลีอาจจะดีขึ้นนะครับคือหยุดไปเลย
ค่ะ
หยุดมันไปเลยขนมกรุบกรอบขนมปังเบเกอรี่แล้วก็มีพวกอะไรครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ค่ะ บางทีพวก ใช่ค่ะ หรือแม้แต่อาหารบางอย่างที่ชุบแป้ง บางทีเขาก็ผสมแป้งสาลีไป
อ่า
ดแป้งสาลีเข้าไปด้วย
อ่า ใช่ชุบแป้งทอดเนี่ยแป้งข้าวสาลี
ใช่ ค่ะ
ดังนั้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เก้าในสิบคน
ค่ะ
แพ้แป้งข้าวสาลีอันดับที่สองซึ่งเป็นอาหารที่ท่านผู้ชมจะนึกไม่ออกว่าเรากินอะไรก็ย้ำว่าอันดับที่สองที่พบว่าแพ้กันมากอันดับที่สองคือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเดินมาสิบคนเนี่ยเกือบแปดคนเนี่ยแพ้สิ่งนี้คือถั่วโคล่า
ค่ะ ค่ะ
ถั่วโคล่านี่นะครับมีเราตรวจมาหกร้อยยี่สิบเจ็ดคนแพ้ในระดับสีแดง
ค่ะ
คือหมายถึงว่าเข้มข้น
ก็ต้องงดกิน
ห้ามกินหกเดือนเป็นอย่างน้อยนะครับคนก็สงสัยบอกใครเขาจะไปกินถั่วโคล่าอยู่ในน้ำอัดลมที่เป็นน้ำอัดลมสีดำอะครับ
อ๋อ
ทั้งนั้นนะครับถั่วโคล่าอยู่ในนั้นแต่เราบริโภคมันเกินไปหรืออาจจะไม่เหมาะกับมันแล้วแล้วก็ทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ในเรื่องของการแพ้ถั่วโคล่าได้
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สามเป็นไปตามคาดคิด
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนบอกว่าคนไทยไม่ดื่มนมแล้วก็แข็งแรงดีแล้วก็มาดื่มนมแล้วเราก็คิดว่าเป็นอาหารเหมาะกับคนเอเชีย
ค่ะ
ปรากฏว่าคนไทยแพ้ หกสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า
ค่ะ
เดินมาสิบคนเจ็ดคนแพ้นมวัว
ไม่ต้องถามวันนี้คุณงดดื่มนมวัวแล้วหรือยัง <chuckles>
ใช่ แล้วก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าการที่นมวัวเนี่ยนะครับมันแพ้ได้หลายอย่างแพ้แลคโตสซึ่งถ้าคนกลุ่มที่แพ้แลคโตสเนี่ยหรือไม่ย่อยแลคโตสท้องจะอืด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนเอเชียเนี่ยไม่ค่อยมีเอนไซม์แลคเตสหลังอายุสองขวบ คือหมายถึงว่าก็จะเริ่มอืดท้อง
ค่ะ
คือลักษณะโดยทั่วไปของคนเอเชียนะครับแล้วก็ถ้าแพ้ตัวโปรตีนคือเคซีนในนมเลยเนี่ยก็จะแพ้นมวัวไม่ว่าจะกินในรูปของนมวัวหรือผลิตภัณฑ์จากนม
ค่ะ
รวมไปถึงอย่างโยเกิร์ตเนี่ยโยเกิร์ตจากนมเนี่ยเราจำกัดน้ำตาลแลคโตสได้ด้วยการใช้ lactic acid bacteria ไปกินน้ำตาลแลคโตสแล้วก็ทำให้น้ำตาลมันลดลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปล่อยกรดแลคติกออกมาแต่ถ้าแพ้เคซีนจะกินนมเปรี้ยวไม่ได้ด้วย
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนว่านมวัวตอนนี้เดินมาสิบคนแพ้เจ็ดคน
ค่ะ
สูงมากนะครับอันดับสี่อันนี้เป็นสิ่งที่คนนึกไม่ถึงเพราะว่าบางทีเราก็อยากกินน้ำนมข้าวโพดอ่ะแล้วก็หารู้ไหมว่าข้าวโพดที่เรากินตอนนี้มันเยอะอยู่ตามอาหารกึ่งสำเร็จรูปอาหารแปรรูปเนี่ยเยอะมากเยอะมากๆย้ำ
ค่ะ ใช่ ยิ่งอาหารที่มันจะข้น ๆ หน่อย เช่น ราดหน้า กระเพาะปลาเหล่านี้
ครับ
บางทีเขาใส่แป้งข้าวโพดใช่ค่ะ
ใส่แป้งข้าวโพดไปด้วย เราเนี่ยไม่รู้ตัวเวลาเราบริโภคไม่นับไม่ต้องนับถึงป๊อปคอร์น
ค่ะ
corn syrup
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกือบจะเรียกว่าข้าวโพดตอนนี้มันแฝงอยู่ในอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับและข้อสำคัญนะครับอยากจะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นแป้งข้าวโพด
ค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นแป้งข้าวโพดมันก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนผสมของค่ะ
ที่ ถูกต้อง
ของอาหาร
แล้วก็แป้งข้าวโพดที่นำเข้าจากต่างประเทศอย่าลืมว่ามันอาจจะ จี เอ็ม โอ คือตัดแต่งพันธุกรรมด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะ
ดังนั้นแป้งข้าวโพดเนี่ยถ้าตัดแต่งพันธุกรรมก็มีงานทดสอบที่ผมเคยนำออกอากาศไปว่าอาจจะก่อให้เกิดผลร้ายที่เรานึกไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไปพบที่การทดลองในหนูทดลอง
ค่ะ
และก็ค้นพบว่า
ค่ะ
มันทำให้เกิดก้อนเนื้อ
อา
เกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างผิดปกติแล้วก็ที่อาร์เจนตินาเกิดความผิดปกติของข้าวโพดที่ตัดแต่งพันธุกรรม
ค่ะ อืม
ข้าวโพดตัวตัดแต่งพันธุกรรมอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่สารไกลโฟเซตที่ฆ่าวัชพืชมันอยู่ในเมล็ดข้าวโพดด้วยก็เลยทำให้เกิดไก่มีสี่ขา
ค่ะ ค่ะ
หมูหัวสีดำตาปลิ้นออกมาเกิดการกลายพันธุ์หมูมีสี่ขาแปดขา
อืม หนูหน้าแก่
หนูหน้าแก่ลูกหมูหน้าแก่ความผิดปกตินี้เกิดขึ้น
ค่ะ
หลายแห่งในอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าว่า
ค่ะ
มันเราควบคุมพืชตัดแต่งพันธุกรรมทั้งข้าวโพด
ค่ะ
ทั้งถั่วเหลืองแต่เราปล่อยให้มีการนำเข้าพืช จี เอ็ม โอ จากต่างประเทศได้
แล้วเราก็ตื่นตัวเรื่องนี้น้อยมากในบ้านเรานะคะ
น้อยเกินไปจนอยากจะบอกว่านักแม้แต่นักมังสวิรัติซึ่งไม่กินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ต้องไปกินข้าวโพด
ค่ะ ค่ะ
ในการกินโปรตีนหรือกินโปรตีนถั่วเหลืองนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
แล้ว จี เอ็ม โอ แล้วไม่ติดฉลากเพราะมันไม่บังคับนี่นะครับ
ค่ะ
เท่ากับว่าเรามีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น
อา
ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าลักษณะความเสี่ยงแบบนี้แหละทำให้เราเจ็บป่วยกันมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นถ้าเราจะงดอาหารข้าวโพดก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะพบคนแพ้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แพ้โปรตีนจากข้าวโพดเดินมาสิบคนร้อยคนแพ้หกสิบแปดคน
ค่ะ ก็เกือบ เจ็ดก็เจ็ดคนค่ะ
เกือบเจ็ดสิบ อันดับห้าถั่วแดงนะครับหกสิบหกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
อันดับ หก ไข่ขาว หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด brewer brewer yeast คืออะไร
ที่ไปทำเบียร์นะคะ
ใช้ทำเบียร์ครับ เครื่องดื่มที่มียีสต์ผสมอยู่กลุ่มเบียร์นี่แหละครับ ข้าวบาเล่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
นี่อยู่ในสลงสลัดอะไรพวกนี้ก็มี
ใช่
ค่ะ
อันดับ เก้า อันนี้ผมแพ้ด้วย
ค่ะ
ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ถั่วพิทาชิโอ แพ้กันครึ่งๆนะครับ เดินเดินมาร้อยคนแพ้ ห้าสิบสอง คน
ค่ะ
อันดับ สิบ ถั่วลันเตาแพ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเอ็ด มีถั่วเหลืองนะครับ สี่สิบหก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบสอง เคซีนเห็นไหมครับ เขาแยกนมกับเคซีน โปรตีนจากนมเนี่ย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะมีคนบางกลุ่มแพ้นม แต่ว่าไม่แพ้โยเกิร์ต
ค่ะ
นะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมล็ดอัลมอนด์แพ้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถั่วขาวแพ้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ อันดับ สิบห้า มะม่วงหิมพานต์แพ้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบหก แพ้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือลูกพลัม
ค่ะ
อันดับ สิบเจ็ด นมแกะและข้าวโอ๊ตอยู่ใน สิบเจ็ด เท่ากันนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปะก๊วยอันดับ สิบเก้า สิบแปด สิบเก้า นี่นะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเก้า นมแพะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และยีสต์สำหรับทำขนมปังตัวยีสต์เลย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือ ยี่สิบ อันดับที่คนไทยมาตรวจกับเราแพ้มากที่สุด
ค่ะ
ดังนั้นนับเฉพาะที่เยอะๆที่สุดนะครับ อย่าลืมแป้งข้าวสาลี ถั่วโคล่า
ค่ะ
นมวัวนะครับ ข้าวโพด ถั่วแดงนะครับ แล้วก็ไข่ขาว
ค่ะ
หก อันดับเนี้ยเหยียบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เดินมาเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ที่แพ้กันมากนะครับ
ค่ะซึ่งสำหรับบางคนที่แพ้เนี่ยก็ไม่ได้แพ้อย่างเดียวด้วย แพ้หลายอย่างด้วยเหมือนกัน
ครับ แพ้หลายอย่าง
ต้องตรวจ
ต้องตรวจ ดังนั้นตรวจตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวจะมีพิเศษอีก
ใช่ค่ะ
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ภายในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
อา ค่ะ
ตอนนี้เราตรวจแค่เรื่องอาหารที่เราแพ้จากโปรตีนอาหารที่เรากินนะครับ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า เราจะตรวจรหัสพันธุกรรม ดี เอ็น เอ จากกระพุ้งแก้มไม่เจาะเลือดด้วย
โอ้โฮ
จากกระพุ้งแก้มนิดเดียวครับเซลล์กระพุ้งแค่ถูๆนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะรู้ได้ว่าอาหารที่ไม่ควรจะกินและควรจะกินจากรหัสพันธุกรรมตลอด
ค่ะ
สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
คืออะไร
โอ้โฮ
คุ้มไหม
ค่ะ คุ้มมาก แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะวางแผนชีวิตของเราได้เลยค่ะ
คุ้มมาก ใช่หมายถึงว่าตรวจ ดี เอ็น เอ
ค่ะ
ในระดับ ดี เอ็น เอ เนี่ยรู้ว่าอาหารอะไรที่เราควรจะกินเหมาะกับเรา และมีอีกหลายวิวัฒนาการที่จะเกิดขึ้นที่
ค่ะ
Manager Lab ซึ่งผมภาคภูมิใจมากเพราะเราจะเป็นเจ้าแรกที่ถูกที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรวจได้เยอะที่สุด แล้วก็แม่นยำที่สุด จนถึงขั้นกำหนดการกินของเราไปอีก สิบ ปี
ค่ะ
จากเดิมห้ามกินอะไรบ้าง ไปจนถึงควรกินอะไร
อา ค่ะ
สำคัญไหมครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าหากว่าใครนะคะที่ต้องการจะใช้โปรโมชั่นนี้ อย่าลืมว่าท่านที่มาสมัคร ฟ็อกซ์โซ ฟู้ด ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการไปตรวจที่
ครับ
เอ่อ Manager Lab นะคะ หรือว่าท่านใดที่เป็นลูกค้าเก่าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในช่วงเวลานี้เอาละค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์ประเทพ
ยินดีครับ
ลาคุณผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต ตรวจสุขภาพโดยไม่ต้องอดน้ำอดอาหารกับ Manager Lab Center แล้วคุณจะรู้ว่าเลือดหนึ่งหยดก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้